สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาแกะกล่องของลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ตัวนี้เป็นสภาพกล่อง เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกัน ตัวนี้มีตังค่าส่งกลับ 60 นะคะ แล้วก็ชื่อเฟซรหัสล็อกหน้าจอ ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะคะ ตัวเครื่องเปิดไม่ติดนะ ในเครื่องไม่มีซิมมานะคะ โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ